ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับก่อนที่เราจะอ่านพระคำทุกครั้ง เราต้องตั้งคำถามไว้ก่อนเลยว่า เมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าตอนนี้บทนี้เนี่ยนะครับ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เรื่องราวเป็นอย่างไรแล้วก็มีใครอยู่ใน เรื่องราวที่เราอ่าน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีลักษณะนิสัยชีวิตของเขาเป็นแบบไหนเราประทับใจจุดไหนส่วนไหน ตรงไหนเป็นพิเศษแล้วก็เราจะเชื่อฟังทำตาม เลียนแบบอย่างในพระคำของพระเจ้าได้อย่างไรนะหรือเรา เห็นถึง ข้อคิดมุมมองทัศนะใหม่ๆในพระคำของพระเจ้าไหมเราเห็นถึงคำสั่งที่พระเจ้าสั่งเราที่อยู่ในพระธรรมของพระเจ้าไหมนะครับให้เราหาตรงนี้ให้ได้แล้วก็ ตั้งใจที่จะ อ่านนะครับวันนี้เนี่ยนะครับหัวข้อก็คือ พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้านะครับ พระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้านี่เป็นคำสั่งนะพระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวนะพระเจ้าไม่ได้สั่งให้เรากลัวนะแต่พระเจ้าสั่งให้เราว่าอย่ากลัวนะครับก็เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในขณะที่เปาโลเนี่ยนะเดินทางประกาศข่าวประเสริฐนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันสักนิดหนึ่งนะว่าการเดินทางนะอันนี้เป็นแผนที่การเดินทางครั้งแรกของเปาโลนะครับ เป็นการเดินทาง สองคนกับบารนาบัสนะครับ เนาะเป็นการเดินทางจาก อันทิโอกแล้วก็ไปที่ เกาะไซปรัสแล้วก็ข้ามไปยังเปอร์กา นะแล้วก็ไปต่อที่อันทิโอกที่ ปัมฟิเลียนะครับ ขออภัยที่ปิซีเดีย แล้วก็ไปยังอิโคนิยุมไปยังเมือง ลิตราแล้วก็เดอร์บีแล้วก็กลับย้อนกลับมาทางเดิมแล้วก็ กลับมายังที่อันทิโอกนี่คือรอบที่หนึ่งนะครับ อีกแผนที่หนึ่งนะครับแผนที่ต่อมาเป็นแผนที่การเดินทางรอบที่สองนะครับ ก็เริ่มจากที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็ไปที่อันทิโอกที่ซีเรียนะขึ้นทางเหนือ แล้วก็ไปยังซิลิเซียเดอร์บีลิสตราอิโคนิยุม เลยไปถึงโตรอัสนะครับแล้วก็ข้ามไป ยัง เนอาโปลิสนะแล้วก็ไปต่อที่เมืองฟิลิปปีนะฮะเป็นเมืองหลวงเมืองเอกของ มาซิโดเนีย แล้วก็ไปยัง เทสโลนิกานะครับเบเรอา แล้วก็ล่องเรือมา จนมาถึงเอเธนนะแล้วก็ ข้ามไปที่โครินธ์นะวันนี้เราจะมาอ่านกันต่อนะที่โครินธ์แล้วก็มาที่เอเฟซัสแล้วก็กลับมาที่ เยรูซาเล็มที่ซีซาริยาแล้วก็ จะไปต่อนะบทนี้นะบทที่18ของพระธรรมกิจการเนี่ย จะไปต่อที่ จุดเริ่มต้นของการประกาศรอบที่3ของเปาโลนะรอบที่3ก็เริ่มจากอันทิโอกเลยนะแล้วก็ไปซิลิเซียเดอร์บีเอส ลิสตาคือย้อนกลับไป ทางที่เคยไปประกาศนะกลับไปเยี่ยมเยียนแล้วก็หนุนใจนะเป็นรอบที่3ซึ่งเป็นรอบที่ การเดินทาง ดูเหมือนจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรแล้วก็ บันทึกอยู่ในพระธรรมกิจการเนี่ยตั้งแต่บทที่18ข้อที่23เป็นต้นไปจนถึงบทที่21เลยนะเอาละครับพี่น้องเราจะอ่านพระธรรมกิจการบทที่18ด้วยกันนะครับพี่น้องผมอ่านแล้วพี่น้องดูตามนะครับ บทที่18ข้อที่1นะครับ ที่เมือง โครินธ์นะ หลังจากนั้นเปาโลจึงออกจากกรุงเอเธนไปยังเมืองโครินธ์ ท่านพบยิวคนหนึ่ง ที่นั่นชื่ออาควิลาซึ่ง เกิดในแคว้นปอนทัส แต่เพิ่งมาจากประเทศอิตาลีและกับภรรยาที่ชื่อปริซิลาเพราะจักรพรรดิลาริเซียขออภัย จักรพรรดิคลาวดิอัส มีรับสั่งให้พวกยิวทั้งหมดออกไปจากกรุงโรมเปาโลจึงไปหาคนทั้งสองท่านอาศัยและทำงานอยู่กับเขาทั้งสองเพราะทั้งสองฝ่ายเป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกัน พี่น้องครับนี่คือเรื่องหนึ่งที่เราได้เห็นว่าเปาโล ประกาศข่าวประเสริฐไปแล้วก็ทำงานไปด้วยนะเป็นช่างทำเต็นท์นะหรือว่าช่างเย็บหนังนะครับซึ่งเป็นอาชีพที่ ทำให้มีรายได้แล้วก็สามารถที่จะ เดินทางไปประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าในที่ต่างได้ฉะนั้นเปาโลไม่ได้พึ่งพา งบประมาณหรืออะไรต่างๆของที่อื่นเลยนะเริ่มต้นเนี่ยเปาโล support ตัวเองนะทำอาชีพไปแล้วก็ประกาศไปพี่น้องครับงานการประกาศข่าวประเสริฐ เป็นงานที่ เราไม่ต้องรอให้มีใคร support หรือมีใครสนับสนุนนะเรามีอาชีพมีงานทำเราก็ทำไปเลยนะ เปาโลก็ทำแบบนี้ประกาศไปแล้วก็ เลี้ยงชีพไปทำอาชีพไปนะไม่ใช่เป็นคนว่างงานไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราทำงานเราค้าขายเราทำธุรกิจเราทำอะไรเราสามารถทำได้นะและที่ผ่านมาเนี่ยคนจำนวนไม่น้อยคริสเตียนจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจว่าโอ้เวลาจะรับใช้พระเจ้าจะต้องออกจากงานประจำจะต้องทิ้งงานลาออกทิ้งธุรกิจนะมารับใช้พระเจ้าเต็มเวลา ทำแบบนี้อย่างเดียวเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดพลาดเยอะมากนะครับฉะนั้นขอให้เราได้เข้าใจไหมว่างานรับใช้พระเจ้าหรือการประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐนั้นเราอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของเราเราสามารถทำได้เลย เราสามารถที่จะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ได้ในขณะที่เรายังมีอาชีพอยู่ งั้นเปาโลทำงานไปนะพี่น้องเคยสังเกตไหมว่าทำไมเปาโลจึงเดินทางนะนั่งเรือไปนู่นไปนี่ นะ แล้วไปได้ยังไงนะเพราะเปาโล ไปเดินทางไปแล้วก็ทำงานไปนะคืออาชีพติดมากับตัวนะไปที่ไหนเนี่ยนะก็สามารถที่จะ ประกอบอาชีพได้ในทุกที่ทุกแห่งนะครับ แล้วก็ชาวยิวจะเป็น ชนชาติหนึ่งที่เขาจะสอนเด็กๆแล้วก็ฝึกคนในครอบครัวเนี่ยให้ฝึกอาชีพอย่างน้อยหนึ่งอาชีพนะตั้งแต่เล็กๆเพื่อจะฝึกเขาแล้วก็เวลาเขาเติบโตเขาจะสามารถเลี้ยงชีพได้พี่น้องครับนี่คือแบบอย่างนะที่เราเองที่อยู่ใน ทางของพระเจ้าเนี่ยเราควรจะฝึกลูกฝึกหลานฝึกคนในครอบครัวของเราให้มีอาชีพสักหนึ่งอาชีพเพื่อที่จะเลี้ยงชีพได้นะครับพี่น้องพระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนทำมาหากินเป็นคนประกอบอาชีพ พระเจ้าไม่ต้องการให้เรานะต้องพึ่งพาคนอื่นนะ ไม่ต้องการให้เราเป็นภาระของคนอื่นเอเมนนะครับขอพระเจ้านำเรานะครับ เปาโล ไปอาศัยอยู่กับปริสซิลาแล้วก็อาควิลานะ ซึ่งเป็นช่างทำเต็นท์ด้วยกันนะ ใช้เวลาร่วมกันพี่น้องครับไม่ว่าเราอยู่ไปที่ไหนขอให้เราได้หากลุ่มอาชีพเดียวกันเพื่อที่จะมีเพื่อนมีคนที่ทำงานร่วมกันได้นะ ข้อที่4นะครับ เปาโลนั้นถกปัญหาในธรรมศาลาทุกวันสะบาโตและชักชวนทั้งพวกยิวและพวกกรีกให้เชื่อ พอศิลา นะพี่น้องในข้อที่4เนี่ย เปาโลได้ใช้วันสะบาโตซึ่งเป็นการรวมตัวกันวันพักผ่อนวันหยุดจากงานเนี่ยมา พูดคุยเรื่องข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้านะพี่น้องครับเมื่อเราทำงานเราก็ทำงานไป นะเมื่อ เว้นจากงานก็นำเรื่องราวของพระเยซูคริสต์มาเล่ามาพูดนะฮะ ดังนั้นการทำงานแล้วก็การประกาศไปควบคู่กันได้นะ ขอพระเจ้านำเรานะขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสถิตแล้วก็นำเรา ข้อที่5พอศิลาสกับทิโมธีมาจากแคว้นมาซิโดเนียเปาโลก็ทุ่มเทกับการประกาศ พระวจนะและเป็นพยานกับพวกยิวว่าพระคริสต์ นั้นคือพระเยซู พี่น้องครับพระคริสต์คือผู้ที่ได้รับการเจิมผู้ได้รับการเจิมนั้นก็คือพระเยซูที่ถูกตรึงที่กางเขน พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ถูกฝังในอุโมงค์วันที่3เป็นขึ้นจากความตายนี่คือผู้ที่ได้รับการเจิมให้เป็นพระเมสสิยาให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้เป็นพระผู้ไถ่เปาโล ได้ประกาศกับคน นะจำนวนมากมายในเรื่องนี้ขอพระเจ้านำเรานะครับ ที่เราจะเอาแบบอย่างเปาโลในการประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ออกไปข้อที่6แต่เมื่อพวกเขาต่อต้านและกล่าวคำหยาบช้าเปาโลจึงสะบัดเสื้อผ้ากล่าวกับพวกเขาว่าโทษที่ท่านทั้งหลายต้องตายนั้นพวกท่านต้องรับผิดชอบเองข้าพเจ้าไม่มีโทษแล้วตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะไปหาคนต่างชาติพี่น้องครับเราก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ไปนะครับส่วนที่ เขาจะเชื่อเขาจะปฏิเสธหรือเขาจะอย่างไรก็อยู่ที่พวกเขาเราไม่มี ส่วนที่จะไปบังคับหรือจะไป ยัดเยียดให้เขามีความเชื่อตามที่เราต้องการนะเราประกาศไปนะเมื่อเราประกาศไป ความรับผิดชอบของเราก็จบลงแล้วนะครับ เราไม่ต้องรับผิดชอบแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ประกาศคนรอบข้างวันหนึ่งพวกเขาจากโลกนี้ไป วันสุดท้ายอยู่ต่อหน้าจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าและคนรอบข้าง นะ บอกกับพระเยซูว่าไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐเลยนะคนที่อยู่รอบข้างที่เป็นคริสเตียนไม่มีเหรอ มีแต่พวกเขาไม่บอกพี่น้องครับเนี่ยแหละในพระคำของพระเจ้าบอกกับเรานะว่าโลหิตของผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่จากไปเหล่านั้นเนี่ยจะฟ้องผิดเราฉะนั้นขอพระเจ้านำเรานะในขณะที่เรายังสามารถทำได้ขอให้เราประกาศแล้วก็บอกไปข้อที่7นะครับท่านจึงออกจากที่นั่นแล้วเข้าไปบ้านของชายคนหนึ่งที่ชื่อทิทิอัสยุทัสซึ่งเป็นคนที่นับถือพระเจ้าบ้านของเขาอยู่ติดกับธรรมศาลาพี่น้องครับอยู่ในธรรมศาลานะ ในวันสะบาโต ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์แต่คนที่อยู่ใน ธรรมศาลา ไม่ฟังก็ออกจากธรรมศาลาไปที่บ้านอีกคนหนึ่งที่เชื่อในพระเจ้าแล้วก็ อยู่ตรงนั้นนะคริสปัสในธรรมศาลา กับครอบครัว นะ กับทั้งครัวเรือนของท่านก็มาเชื่อถือในองค์พระผู้เป็นเจ้าและชาวโครินธ์หลายคนเมื่อฟังเปาโลแล้วก็เชื่อถือและรับบัพติศมาพี่น้องครับเมื่อมีการประกาศ จะมี คน มาถึงความรอด จะมีคนเชื่อจะมีคนติดตามพระเยซูคริสต์ การประกาศ ทำให้คนได้ยินข่าวประเสริฐ เมื่อได้ยินเขาก็จะมีความเชื่อของเขาเองแล้วเขาก็จะบัพติศมาเขาจะมาถึงความรอดขอพระเจ้านำเรานะที่เราจะไม่หยุดถึงจะมีการต่อต้านมีการข่มเหงมีอะไรก็แล้วแต่แต่เราจะไม่หยุดที่จะประกาศเอเมนนะครับนะพี่น้องครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่มีทั้งคนเปิดใจรับเชื่อแล้วก็มีทั้งคนต่อต้านคนข่มเหงมีทั้งโอ้สารพัดเลยถูกจับถูกโบยตีถูกขว้างหินนะเปาโล รู้สึกกลัวแต่ในข้อที่9นะพระเจ้าบอกกับเปาโลอย่างนี้นะและองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเปาโลทางนิมิตในคืนหนึ่งว่าอย่ากลัวเลยแต่จงกล่าวต่อไปอย่านิ่งเสียพี่น้องครับ นี่คือคำสั่งที่พระเจ้าสั่งเราทุกคนว่าอย่ากลัวที่จะประกาศข่าวประเสริฐนะพี่น้องมีความรู้สึกกลัวไหมฮะเมื่อเราจะประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ผมเชื่อว่าพี่น้องต้องมีต้องเจอผมเองก็เจอผมเองก็รู้สึกกลัวแต่พระเจ้าสั่งเราว่าอย่ากลัวให้ประกาศออกไปนะพระธรรมตอนนี้ เปิดเผยให้เห็นความรู้สึกแบบมนุษย์ภายในชีวิตของอัครทูตนะการต่อต้านและก็การความเกลียดชังที่มีต่อเปาโลและก็ข่าวประเสริฐมีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเปาโลเกิดความกลัวและก็ความสงสัย ว่าเขาจะออกจากเมืองโครินธ์หรือเงียบเสียสักระยะหนึ่งหรือไม่ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราวกับคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพี่น้องเกิดขึ้นได้นะครับ เราเห็นว่าเหมือนอย่างเอลียา ก็เกิดความกลัวเหมือนกันนะในบางช่วงบางเวลานะครับเยเรมีก็เช่นเดียวกันนะก็เกิดความกลัวสถานการณ์เช่นนี้นะพระเจ้าจะทรงช่วยแล้วก็หนุนใจประชากรของพระเจ้า และพระสัญญาของพระเจ้าอยู่กับพวกเขานะเพียงพอที่จะปลดปล่อยพวกเขาออกจากความกลัวแล้วก็ให้มีความมั่นใจมีความกล้าและมีสันติสุขที่จะประกาศแล้วก็รับใช้พระเจ้าต่อไป นะครับนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ เรานั้นประสบความสำเร็จในงานของพระองค์เอเมนนะครับนะในข้อที่10นะพระเจ้าได้ ให้เหตุผลกับเปาโลอย่างนี้ว่า เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าและจะไม่มีใครต่อสู้ทำร้ายเจ้าเพราะว่ามีคนจำนวนมาก ในนครนี้ที่เป็นประชากรของเรานะครับบางครั้งเราจะรู้สึกว่าโอ้เราอยู่โดดเดี่ยวลำพังเราไม่มีใครแล้วนะเราอยู่เหมือนตัวหัวเดียวกับเทียมลีบเลยนะครับแต่พระเจ้าบอกกับนะเปาโลแล้วก็บอกกับเราทุกคนว่าพระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าอยู่กับพี่น้องเอเมนไหมครับนะบอกกับตัวเองว่าพระเจ้าอยู่กับฉัน บอกกับคนข้างว่าพระเจ้าอยู่กับท่านพี่น้องพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวลำพังเพียง กลุ่มเล็กๆหรือคนเดียวนะเรามีผู้เชื่ออีกจำนวนมากนะอยู่ในประเทศไทยอยู่ในเมืองนะ เพราะว่าเราอยู่กับเจ้าถ้อยคำเหล่านี้เป็น ที่ประทานให้กับเปาโลไม่ได้หมายถึงการสถิตโดยทั่วไปกับผู้เชื่อทุกคนทุกแห่งนะ กล่าวคือไม่ได้หมายถึงการทรงสากลสถิตที่พระเจ้าอยู่กับพระวิญญาณอยู่กับผู้เชื่อนะทุกคนในทุกที่ทุกแห่งแต่หมายถึงการที่ พระเจ้าอยู่ใกล้ชิดเป็นพิเศษกับบรรดาบุตรผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์การอยู่ใกล้ชิดกับพระคริสต์หมายความว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราเป็นการส่วนตัวเพื่อสื่อสารพระประสงค์ความรัก การสามัคคีธรรมกับพระองค์แก่เราพระองค์ทรงอยู่ด้วยเพื่ออวยพรช่วยเหลือปกป้องแล้วก็นำในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราก็คือใกล้ชิดโออยู่กับเราแบบ เป็นพิเศษนะ พี่น้องเราอาจจะเรียนรู้จากความจริงบางอย่างเกี่ยวกับพระคริสต์อยู่กับเราในพระธรรมในพันธสัญญาเดิม ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าพระองค์ทรงอยู่กับผู้ที่ซื่อสัตย์นะเมื่อโมเสสกลัวที่จะกลับไปอียิปต์พระเจ้าก็บอกว่านะเราอยู่กับเจ้านะเมื่อโยชูวารับหน้าที่นำ หลังจากที่โมเสสเสียชีวิตไปแล้วพระเจ้าก็บอกว่าเราอยู่กับเจ้าเราจะไม่ละเลยหรือทอดทิ้งเจ้าพระเจ้าอยู่กับคนของพระองค์นะพระเจ้าทรงหนุนใจชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าในพระธรรมอิสยาห์บทที่13พี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับประชากรของพระองค์ถ้า เมื่อประชากรของพระองค์ทำตามพระประสงค์แล้วก็น้ำพระทัยของพระองค์เอเมนนะครับพระเจ้าอยู่กับพี่น้องถ้าพี่น้องประกาศเรื่องราวของพระองค์พระองค์จะไม่ให้ท่าน ต้องโดดเดี่ยวลำพังหรือเผชิญกับการข่มเหงหรือเผชิญกับความยากลำบากโดยลำพังพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างแล้วก็หนุนนำท่านให้ก้าวต่อไปนะในพระธรรมมัทธิวระบุนะจุดมุ่งหมายที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้ก็เพื่อความใกล้ชิดระหว่างเรากับพระเจ้านะระหว่างประชากรของพระองค์กับพระเจ้านะสำเร็จเป็นจริงนะพระองค์ทรงมาเพื่อที่จะให้มนุษย์ได้รู้ว่าพระเจ้าประสงค์ที่จะ อยู่กับมนุษย์นะอิมมานูเอลพระเจ้าอยู่กับเรานะครับนะในตอนท้ายของมัทธิวเนี่ยก็ได้บันทึกว่าพระเยซู อยู่ต่อหน้าสาวก แล้วก็บอกให้สาวกออกไปประกาศแล้วก็นำคนทุกชาติมาเป็นสาวกของ พระเยซูคริสต์แล้วก็พระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพระองค์ประสงค์ที่จะอยู่กับเราทุกคนทุกที่ทุกแห่งเมื่อเรารับใช้แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์เมื่อเรา อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์พระธรรม มาระโกก็เช่นเดียวกันนะพวกสาวกจึงออกไปเทศนาสั่งสอนทุกแห่ง ทุกแห่งหนและองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมงานกับพวกเขาพระเจ้าทรงร่วมงานกับเปาโลกับซีลาสกับบารนาบัสกับทิโมธีพระเจ้าทรงร่วมงานกับพวกเราในเวลานี้พี่น้องครับเป้าหมายที่เราตื่นมาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าไม่เพียงแค่เราต้องการพระเจ้าอวยพรเราแต่เราต้องการเห็นพระประสงค์ของพระเจ้าก็คือทุกคน ได้รับความรอด เราต้องการพระเจ้าสถิตอยู่กับเราเมื่อเราออกไปประกาศแล้วก็นำข่าวประเสริฐไปยังที่ต่างๆที่เป็นเป้าหมายที่เป็นนิมิตที่เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันนี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าและเราเชื่อว่า พระเจ้าจะอยู่กับเราแล้วก็นำเราเอเมนนะครับพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเราพระองค์จะไม่ให้เราต้องพ่ายแพ้พระองค์จะไม่ให้เราถูกทำร้ายเอเมนขอพระเจ้านำนะในข้อต่อไปนะข้อที่11เปาโลจึงอยู่ต่อไปและสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าตลอดปีหนึ่งกับ6เดือนโอ้พี่น้องครับ เปาโลอยู่ที่ เมือง โครินธ์นี้นะ1 ปี กับ 6 เดือนเลยทีเดียวนะอยู่นานมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ นะ แต่เมื่อการลิโอเป็นผู้สำเร็จราชการแคว้นอาคายาพวกยิวรวมตัวกันขึ้นต่อสู้เปาโลแล้วก็นำตัวท่านไปศาล ก็มีกับความวุ่นวายนะฟ้องว่านะครับคนนี้ชักชวนคนทั้งหลายให้นับถือพระเจ้าในทางที่ผิดกฎหมายนะเขาก็อ้างว่าผิดกฎหมาย เมื่อเปาโลกำลังจะพูดกาลิโอ ก็กล่าวกับผู้ยิวว่านี่แน่พวกยิวถ้าเป็นเรื่อง การอธรรมหรือเรื่องอาชญากรรมข้าก็เห็นสมควรที่จะฟังพวกเจ้าแต่ในเมื่อเป็นการโต้แย้งกันเรื่องถ้อยคำกับเรื่องชื่อและธรรมบัญญัติของพวกเจ้า พวกเจ้าก็จงวินิจฉัยกันเอาเองเถิด ข้าไม่อยากเป็นผู้พิพากษาตัดสินข้อความเหล่านั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังยืนยันแล้วก็บอกกับเปาโลว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างและพระองค์จะไม่ให้ใครมาทำร้ายพระเจ้าทรงทำกิจ ในความคิดใน การใช้วิจารณญาณของกาลิโอซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการของเมืองนั้นนะ ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการฟ้องร้องของ ผู้นำยิวที่เขา นะอิจฉาเปาโลแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็อ้างว่าผิดกฎหมายพี่น้องครับพระเจ้าทรงแทรกแซงเอเมนไหมครับนะ แล้วก็ นะ ท่านจึงไล่พวกนั้นไปจากศาลนะกาลิโอก็ไล่ออกไปเขาทั้งหลายจึงจับ โสสเทเนสในธรรมศาลามาเฆี่ยนข้างหน้าศาลและแต่กาลิโอไม่สนใจเรื่องนี้เลยนะพยายามที่จะสร้างเรื่องนะ พี่น้องครับในข้อที่18เปาโลพักอยู่ที่นั่นอีกหลายวันแล้วท่านจึงลาพวกพี่น้องลงเรือไปยังแคว้นซีเรียและปริสซิลากับอควิลาก็ไปด้วยนะพาสองคนสามีภรรยาไปด้วยเปาโลกล้อนผมที่เมืองเคนเครีย เพราะท่านบนไว้นะก็โกนผมเลยนะเปาโลก็ ทำตามที่ตั้งใจนะ ตั้งปฏิญาณไว้เมื่อมาถึงเอเฟซัสนะข้ามมาที่เอเฟซัสเปาโลก็ละปริสซิลากับอควิลาไว้ที่นั่นตัวท่านเอง เข้าไปในธรรมศาลาและก็ถกปัญหาไปที่เอเฟซัสก็ประกาศเรื่องราวของเขาพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐเมื่อคนเหล่านั้นขอให้ท่านโยกับพวกเขาต่อไปอีกท่านก็ไม่ยอม แต่ลาพวกเขาโดยกล่าวว่าถ้าเป็น ที่พอพระทัยพระเจ้าข้าพเจ้าจะกลับมา หาพวกท่านอีกแล้วเปาโลก็ลงเรือแล่นออกจากเมืองเอเฟซัสนะอยู่ที่นั่นประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเสร็จแล้วก็เดินทางต่อนะครับเชื่อว่าในเมืองเอเฟซัสเนี่ยปริสซิลาอาควิลาก็ได้ประกาศแล้วก็เกิดผลเยอะแยะมากมายที่นั่นนะครับแล้วเปาโลก็เดินทางกลับไปยัง อิสราเอลยังเยรูซาเล็มนะเมื่อมาถึงเมืองซีซาเรียนะเป็นเมืองท่าเป็นเมืองที่ โรมันเนี่ยนะตั้งเป็น ศูนย์บัญชาการ นะในพื้นที่นะครับท่านขึ้นไปคำนับคริสตจักรแล้ว ลงไปยังเมืองอันทิโอกนะก็ไปที่เยรูซาเล็ม นะเสร็จแล้วก็ขึ้นไปยังซีเรียแล้วก็ไปที่อันทิโอกไปทักทาย พี่น้องที่คริสตจักรที่นั่นนะครับข้อที่23เมื่อพักอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งท่านจึงจากที่นั่นและเดินทางต่อไปจนทั่วแคว้นกาลาเทียและฟรีเชียเพื่อจะช่วยชูกำลังพวกเขาพี่น้องครับเมื่อกลับไปที่อันทิโอกแล้วเปาโลอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งเปาโลเดินทางต่อนี่เป็นการเริ่มต้นเดินทางรอบที่3นะเพื่อชูกำลังพวกเปาโลเริ่มเดินทางประกาศครั้งที่3ที่นี่เลยนะครับก็คือที่ บทที่18ข้อที่23จนถึงบทที่21ข้อที่15เนี่ยเขาเดินทางไปเยี่ยมคริสตจักรต่างๆที่ก่อตั้งไว้ในการเดินทางประกาศครั้งแรกนะครับในบทที่13บทที่14และครั้งที่2ตั้งแต่บทที่15ข้อที่36ไปจนถึง บทที่18ข้อที่22ที่เราได้อ่านนะครับเปาโล นะนำคนมาเชื่อแล้วจะไม่ลืมที่จะนะ ไปเยี่ยมนะ เขาเป็นคนที่ห่วงใยแล้วก็ติดตามผู้เชื่อใหม่นี่คือแบบอย่างพี่น้องครับขอให้เราได้เอาแบบอย่างนี้ในการที่จะ ติดตามผู้เชื่อใหม่ดูแลอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ประกาศแล้วก็ทิ้งเข้าไป เอเมนนะครับนะเราจะเยี่ยมเยียนแล้วก็หนุนใจ นะเปาโลไม่ลืมที่จะกลับไปหนุนใจเขาเป็นห่วงแล้วก็ติดตามผู้เชื่อใหม่แล้วก็เสริม สร้างพวกเขาในทางของพระเยซูคริสต์ผู้เชื่อใหม่ทุกคนควรจะได้รับการ ติดต่อทันทีนะหลังจากที่คริสเตียนที่มั่นคงแล้วเราจะ หลังจากที่เขาเติบโตมั่นคงแล้วนะครับแล้วก็เราก็จะต้องอธิษฐานเผื่อเขา นะช่วยเขาสอนเขาให้ดำเนิน ชีวิตนะ อย่างถูกต้องในทางของพระเจ้านะหนุนใจให้เขาร่วมประชุมนมัสการอธิษฐานเรียนพระวจนะแล้วก็ ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะเป็นพยานนะการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็บอกกับคนรอบข้างพี่น้องครับนี่คือแบบอย่างของเปาโลที่ทำให้เราได้เห็นถึง การติดตามผลการเอาใจใส่ดูแลนะครับ เนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะเปาโลก็ได้พบกับอพอลโลนะ มียิวคนหนึ่ง ชื่ออพอลโลเกิดในเมืองอเล็กซานเดรียเป็นคนมีโวหารดีและชำนาญมากในเรื่องพระคัมภีร์ท่านมายังเมืองเอเฟซัสอพอลโลคนนี้ได้รับการอบรมในทางองค์พระผู้เป็นเจ้าและมีใจกระตือรือร้นกล่าวสั่งสอนอย่างถูกต้องในเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูแม้ว่าท่านจะรู้แต่เพียงบัพติศมาของยอห์นเท่านั้นนะอ๋ออพอลโลคนนี้อยู่ที่เมืองเอเฟซัสนะ ตอนเดี๋ยวน่าจะได้เจอกับอาจารย์เปาโลแต่ ไปที่เอเฟซัสก็ได้เจอกับปริซิลาแล้วก็อาควิลาที่นั่นนะ แต่คนเป็นคนที่กระตือรือร้นแล้วก็เป็นคนที่พูดจาดีแล้วก็มีโวหารเนาะรู้เพียงแต่บัพติศมาของยอห์นในเวลานั้นเนี่ยเปาโลก็มีความเข้าใจเรื่องแค่ มีความจำกัดในเรื่องของข่าวประเสริฐนะไม่เข้าใจขอพระเจ้านำเรานะถึงแม้ว่าเราจะรู้ เรื่องราวข่าวประเสริฐเพียงนิดหน่อย รู้บ้างนะขอให้เราประกาศแล้วก็พูดออกไปไม่ต้องรอให้รู้ทั้งหมดนะพี่น้องครับเราไม่อาจที่จะรู้ทั้งหมดที่ พระเจ้าประสงค์ทั้งหมดในชีวิตของเราเราจะรู้บางอย่างบางประเด็นบางเรื่องเราเข้าใจบางอย่างขอให้เราใช้แล้วเราประกาศออกไปเอเมนไหมครับนะเหมือนกับอพอลโลคนนี้นะรู้เพียงแค่ การบัพติศมาของยอห์นเท่านั้นเขายังไม่รู้ว่าการบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์การสิ้นพระชนม์การถูกตรึงการเป็นขึ้นจากความตายก็ยังไม่รู้มากมายนะแต่เขาก็ประกาศแล้วก็กระตือรือร้นทีเดียว ท่านเข้าไปในธรรมศาลานะอพอลโลคนนี้ สั่งสอนด้วยความกล้าหาญและเมื่อปริศิลาและอาควิลาฟังท่านแล้วก็รับท่านมาสั่งสอนให้รู้ทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าถูกต้องยิ่งขึ้นเมื่ออพอลโลต้องการจะข้ามไปยังแคว้นอาคายาพี่น้องก็หนุนใจท่านและเขียนจดหมายฝากไปถึงสาวกที่นั่นรับรองนะให้รับรองท่านไว้เมื่อไปถึงแล้วท่านก็ได้ช่วยเหลือคนทั้งหลายที่เชื่อโดยพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายเพราะท่านโต้แย้งกับพวกยิวอย่างแข็งขันต่อหน้าคนทั้งปวงและอ้างพระคัมภีร์ชี้ให้เห็นว่าพระเยซูคือพระคริสต์พี่น้องครับเมื่ออพอลโลได้รับการฝึกได้รับการอธิบายได้รับการสร้างแล้วเขาก็ มีความมั่นใจมีความกล้า แล้วก็ออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเกิดผลอย่างมากมายพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะสิ่งที่เราเห็นแบบอย่างของอพอลโลอีกเรื่องหนึ่งก็คือรับการฝึกรับการสร้างนะเราจะไม่คิดว่าเราดีแล้วเราพร้อมแล้วเราเก่งแล้วเราจะเปิดให้ชีวิตของเราเนี่ยได้รับการฝึกจากพระเจ้าผ่านคนรอบข้างผ่านคนของพระองค์ นะอย่างต่อเนื่องอย่าไปให้ชีวิตของเราติดเพดานเอเมนนะครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในเรื่องนี้บ้างพี่น้องครับขอให้เราได้จดจำนะ มีแค่บางเรื่องบางตอนก็ขอให้เราได้เอาไปเล่าให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นนะเพื่อที่เราจะเรียบเรียงนะเวลาเราพูดเนี่ยสมองของเราจะถูกเรียบเรียงแล้วก็เรื่องราวต่างๆมันจะจำได้ดีขึ้นนะครับมีเหตุการณ์ มีใครบ้างในเหตุการณ์นี้โอมีอปโลมีปริศิลาควิลา มีเปาโลมี พี่น้องในเมือง ต่างๆนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับเราประทับใจคนไหนเป็นพิเศษไหมอะไรคือสิ่งที่เราประทับใจเพราะอะไร และเราจะเลียนแบบทำตามคนเหล่านี้ได้อย่างไร ขอให้เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงนำพา ให้เราได้เรียนรู้และได้เข้าใจถึงการประกาศของอาจารย์เปาโลในรอบที่2ได้จบลงเราขอพระองค์ทรงโปรดเชี่ยนนำเราที่เราจะเป็นเหมือนเปาโลที่เราจะไม่กลัวที่เราจะไม่หวั่นไหวที่เราจะกล้าในการประกาศเรื่องราวของพระองค์และที่เราจะเป็นเหมือนอปอลโลในการรับการฝึกรับการสร้างกล้าที่จะประกาศขอพระเจ้าทรงโปรดเชี่ยนนำเราพระองค์เจ้าค่ะในเรื่องของการงานอาชีพถึงแม้เรามีอาชีพก็ให้เราได้ทำอาชีพแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์ออกไปพระองค์เจ้าค่ะเราขอพึ่งพระองค์ทั้งหมดทั้งปวงนี้เราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังอันจำกัดของตัวเองเราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ฐานต่อพระองค์ ขอพึ่งพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพี่น้องขอพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เข้ามารินน้ำเติมเต็มแก่ผู้หิวกระหาย ที่ใจสลาย เราร้องเรียกนามพระองค์ คุกเข่าอ้อนวอนร้องขอพระองค์ เราอยากจะเห็นพระองค์ทรงกู้ดินแดนนี้ขึ้นอีกครา ด้วยพระเมตตา เราร้องเรียกนามพระองค์ เราร้องต่อพระองค์ เราร้องต่อ